เล่นดิเนี่ย
อันนะ
โอ้เล่นเยอะอยู่เนี่ยสถิติอะสถิติเล่นทั้งหมดเล่นเวลาเล่น
มึงเล่นเยอะกว่ากูอีก
โอ้ นี่เล่นเยอะเนี่ยเดเองก็เล่นเยอะกว่าเราเชื่อเรา
มึงเล่นไปกี่ชั่วโมงแล้วล่ะ
114ทั้งหมดแล้วนะ
ไม่ไม่รวมภาคหนึ่งด้วย
114อ๋อลบทับภาคหนึ่งก็สองก็ 1,500
1,500 ชั่วโมงโอ้โหปีเลยปะ
ปีถึงปีถึงปีก็ไม่ได้
ว่าอยู่
ไม่ได้เล่นแบบติดติดต่อต่อกันหรอก
เป็นแมทไหมหรือมือประทะเล็กน้อย
หมดเราเล่นแบบที่แบบมันฝึกกันมันฝึกมันฝึกมันฝึกอะมันจะ กูได้ที่ด้วย ทดสอบตัวละคร
จับปลาหาฟู
แล้วกูจะได้วางมือเลยเทเซอร์ถ้าเป็นเทเซอร์เหมือนกับเมื่อก่อนจะดีมากเลยแม่งเทเซอร์
ป้า
ว่า
ทีเซอร์ตอนเนี้ยเมตาแล้วนะ
แต่ว่าเนี่ยถ้าเป็นเทเซอร์มือกับเมื่อก่อนจะดีมากจะดี
ทีเซอร์เมื่อก่อนมันโกงกว่านี้อีกเหรอ
เออโกงกว่านี้เยอะใช่ไหม นี่ไงเพื่อนร่างแรกเลยอันเนี้ยร่างแรกเลยเพื่อนเนี่ยนักบอลหนึ่งเลยเพื่อน
ป้า มึงเล้ง แต่ไอ้มึงเล้งโกกูแล้งบอล
เออ
สี่หรือบอลห้าถ้าเจอแล้งเนี่ยมึงคิดว่าไงวะ
เฮ้ยก็เราเล่นตัวเองไงเพื่อนเอ้ยแต่ว่ามันก็คนอยู่สูงนะไม่ใช่คนอยู่ต่ำด้วยว่ะ
จริงเหรอมึงรู้ได้ไง
อะ เดี๋ยวนะ เพิ่งรู้มีนักบอลด้วยเหรอวะเนี่ยกูเพิ่งรู้เนี่ย
เนี่ยป้านี่แรงบอลหนึ่งบอลหนึ่งนี่สูงป่ะหรือว่าต่ำสุด
ต่ำสุด
มาเจอในแรงนี้นะ ป้าดิฟป้าดิฟ
ต้องห่วงเพื่อนไม่หยิบหรอก
ป้าดิฟโชว์หน่อยแบบ
ดิฟใช่ไหมอ๋อ
แบบพี่บัว DPS อะเพื่อน เหมือนซิเนต้า
ไม่เอาไม่ยาก
ป้ามึงดูฝีมือให้หน่อยนะว่าบอลจริงป่ะหรือบอลเก
ฮะ
น่าจะจริงว่ะป้า
อ๋อจริงดิชิบหายดูแม่งเล่นดิกูจริงจริงได้สบายเลย
เนี่ยไอ้เหี้ยระบบแรงมันกากอะ กูเลยไม่อยาก ลงแรงเท่าไหร่มึงเดี๋ยวมันเล่นดิ เนี่ยกูก็บอลอีกคนนึงอะ
Among Us
โกโก้แล้วอ่ะ
โอ้ยกูยิงไม่โดน
อ๋อ
เอ้ยดีว่าหลังดีว่าหลัง
ดีว่าหลังไม่โอเค
อุ้ย
ดีว่า ดีว่าดูกูเล่น ซัพพอร์ตอยู่ซัพพอร์ตเนี่ย
เหมือนกูเคยเจอแรงแกนด้วยนะป้าตอนกูลงแรงอะ
ก็เหี้ยในแก
จริงๆกูไม่ได้โม้ไปส่องโปรไฟล์มาที่หลังอะ
ไม่แกน เออ
แรงแกนหนึ่งอะ เจอมาเล่นเกนจิ ดิฟไปอะตัวแตกเลย นี่มันแรงเนี่ยอะไรเนี่ย นานๆน่าเจอแรงสูงคนเดียว เอ้ยโอเคขอบใจมาก
มาแล้วไป
โอ้ยชิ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 เนี่ย ระบบแรงมันไม่สมดุลอ่ะมึงอ่ะอดีต top 500อ่ะมึงมาอยู่หลังเนี่ย ในไอ เอาวันหนึ่งอะ
ไม่ลงแรง ไม่ได้ลงแรงลงแรงเลยดิ
top 500
ไม่ลงแรงลงแรงเลยดิจะให้กองไง
ใน overwatch หนึ่งหมายถึงพูดถึงอะ มึงแรง500ไอ้
แหละ
top 500เลยนะเนี่ย มึงมาเล่นกับไก่อะโอ้ย ลบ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 ถ้าเป็นอย่างนี้กูเล่นโยนได้เลย แบบทีม ฝีมือมันต่างเกินนะคนหนึ่ง
โอเคโอ้ยง่ายจัดเลย
อุ้ยอุ้ย โอ้ยเชี่ยเจ็บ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  ไอ้ฟาร่านารำคาญอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กู
อ่าช่วยกันด้วย โอ้ย ช่างแม่งเดี๋ยวเจอกูเอ็กโคใช่ปะ
แกไอ้โคโดนกูฆ่าตายแล้วเพื่อน
เล่นปะ
อ๋อสามโลดดิ
กูไม่ได้เล่นนะ กูกำลังฝึกเอาวะ
มีใครจะเล่นไหม
ไป
กูแปลงร่างได้
มาดิ เข้าแปลงร่างกับเพื่อน ที่กูรู้ที่ทาง
ฟาร่าอยู่ไหนวะ
อยู่กับ ใครไม่รู้กูรู้คือ
มีใครจะเล่นไหม
ฮะ
มีใครจะเล่นไหม
เอ่อแม่มึงอะเกลียด
โอเค
ตายตายตายฟาร่าตาย
ไม่รู้ว่าจะเข้าไปเล่นได้ทำอะไร
กูไป7 บาท
เดี๋ยวกูยังสงสัยไม่หาเลยว่ามึงเล่นได้ไงวะ
กูแค่ชอบ
กูเล่นมา3 วันอะหัวใจกูยังเท่าเดิมแถบติดลบด้วย ไม่รู้ทำไม
แม่เพื่อนความจริงสามารถทำได้ทุกอย่าง เพราะแม่ได้เป็นแดงมาก
เราบ้างเพื่อนเงี้ยตายแล้ว
เฮ้ย
ผ่าเฉย
หรือว่าไป
ตัวลาวีเดินหลังเทซ่าไปหลัง
อะไรที่10 ทีอะเกิดครับไหน
เธอเล่นหลังแล้ว จังรัดขึ้นจังรัดขึ้นแล้ว จังรัดจังรัดจังรัด ซิกมาซิกมาเปลี่ยนไปซิกมาละ แตก เอ้ยเอ้ย ช่วยกูด้วยเฮล
เก็บสามเลยอะเอาไงดีวะ
ว่าช่วยกูด้วย
ว่า กูเพิ่งเกิด ฮะ อ่า
ว่าหลัง ซึกหมาแตกซึกหมาแตก รู้อยู่โลดโล มาดูดแล้วบอกด้วยโอเคมาดูดมาดู
เดี๋ยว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  เลยเพื่อนเลยเลย กูตาย คิดมากครับตาย
อ้าว ไม่ใช่3,000เองอยากเห็น6,000
โอ้โหมาเลย
เต็กหมาแตก ดันรถเลยดันรถเลย อ่า <laughs> โอเคเซ่ โอ้เซ็กเคน
พูดรับประกันอะไรพูดรับประกันอะไรไปเนี่ย
ลามัดลามาตา
แอมที่คุณเลือกไมล่าเพราะว่ามันสามารถดีได้ไง มันสามารถดีได้
กลางแตกกลางแตก
ยืมหมดไม่นะยืมหมดพอดี
เฮ้ยมาด้าดีพีเอส เราต้องการมาด้าดีพีเอส
ทำไมเพื่อนไอ้ แทงอ่ะเมื่อก่อนแทงอ่ะ มันไม่ได้โหดไม่ได้โหดถึงเท่ากับปัจจุบัน
ใช่เพราะว่ามันมีสองตัวตอนนี้ก็เหลือตัวเดียวคนเลยต้องบัฟมามันติดจะได้ละโอ้
เออ
แตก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  เฮ้ยเมียติเปิดเลยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว มึงหิวไม่ทันหรอก
อืม นะ โอ้พอยิงพอยิงแล้ว
ไม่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  อ่ะจางรัด จางรัดแตก โอ้โอ้ เมียติให้ใช้เลยปะ
แต่ไม่ยังไม่หมดไม่หมดไม่ทันแล้ว
โอ้ โอ้ชิ้นนิดเดียว แตก
เราเล่นนี่มากเลยอ่ะไอ แต่ว่าเมาก้าเล่นมากเลยแต่แม่งไม่ให้เล่นที่แรงแม่งโกงเกิน
ก็มันเพิ่งมาใหม่เนาะ ไอ้เชี่ยแท้งเหรอกูรูดเป็นขนมเลย โอ้
ใช่ไม่ใช่ไปกดแล้ว
อติกูจะได้ละ ลงไป รอรถจังรัด
ว่าแล้วตาย
อติได้
เดี๋ยวติดได้ติดเลยตอนนี้
ไป98แล้ว
ได้ตีเหมือนแล้วตอนเนี้ย
ได้ละ ไม่ตายไม่ตาย แตก แตกมันอยู่ไหน แตกแตกแล้วแตก อ้าว
ชนะชนะชนะปะชนะปะเนี่ย โอเคชนะตาย
มันไม่ใช่จังรัดไงป้า
วิ่งบอล วิ่งบอลมาวิ่งบอลตายต่อ
มันกิ้งกิ้งอ่ะ โอเคจบ
เย้
โอ้โหเกจิแม่งรอด ล่อไปที่ไหนวะเนี่ย28 31ตัวไม่ใช่แอดดิ
มีคนมีแอดมีคนจีบแอดแอดอย่าแอดมาด้วย ก็ซาเลียตัวคอนที่กูเกลียด
ทำไมมันถึงอ่านว่าแอดวะ
ตูดไงเพื่อน
เชี่ยจริงนะทำไมมันต้องอ่านเป็นแอดตัวไม่เข้าใจจริงวะ
ตายกูตายกูตาย
อย่ายิงโล่มันไอ้เหี้ยมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆเอ้ยเฮเซอร์มาด้านหลังอีกกูเล่นคาซินี่ดีกว่าไว้แก้ทาง
อ่ะ แล้วยังไงละ sniper ทางนี้
โอ้เชี่ยเฮเซอร์เกือบตาย
มึงต้องเอาไอ้นี่ไปแก้เนี่ย
เฮเซอร์เกือบหลับ อย่ายิงโล่มันอย่ายิงโล่มันถึงมันจะไม่กลางโล่
เอาเลยฮะไปแก้เลยพุ่งชนใส่มันเลย
ไม่ได้มันกลางโลก
ก็แค่จากการ support ฝั่งมันแล้วก็
โอ้ยช็อตเลยเหรอ
ป้าหลัง โอ้ยป้าหลัง
เดี๋ยววะ
กูจะตายแล้ว
กูตกใจหมดเลยแค่นึกว่าสัตว์ตายหามัน
ไอ้นี่ว่ะ ไปป้ากูโดนอีกแล้วป้า
อ๋อ
โอ้
นมวัวโอเคนมวัวเช็ค ในนมวัวละ
โอ้โอเค โอเคเพื่อนไอ อะไรวะไอ้ที่ตกตายแล้ว
โอ้ย โอ้ อู้กูได้ติดแล้วป้า
กูตายแล้ว
นะ ถึงคืนนี้ไปแล้ว อาจจะละ
ไอ้เชี่ยติดโล่ซาเลีย
บอกแล้วมันโหดแต่ว่ามันโหด
โอ้จะตายจะตาย
ซับเซิร์ฟเบต้า
คิริโกะเล่น โอ้
เออขึ้นซับเซิร์ฟเบต้าเลย
เชี่ยเชี่ย
โอ้ช่วยด้วยตาย
มันโหดมันโหด
โอ้กูจะตายเหมือนกันป่ะ ใครไปยิงโลซาเลียให้มันเยอะขนาดนั้นวะ
มันดูดซับรวมเร็วเลยอะไม่แปลกเลย
มันแบบถ้ายิ่งดูดยิ่งแรงอ่ะก็จะ
แล้วตีไม่เข้าเลย
เยอะแบบมหาศาลเลยอ่ะ
ไม่ตีไม่เข้าเลยนะ
ตอนนี้มันเก่งขนาดเลยเหรอ มันบัฟเหรอเนี่ยมันเก่งขนาดนั้น
ไม่ไม่ไม่
เยอะ
อย่ายิงโล่อย่ายิงโล่ เดี๋ยวเมื่อยิงโล่มันก็แรงไอ้สัส โอ้
เราจะฆ่ามันยังไงอะไม่ว่ายิงโดนแมน
ก็รอให้โลหายโล
โล่
หยุดมัน
มันหายเลย
เดียว
อ๋อเดี๋ยว ถ้ามี support ใกล้ตายหาเนี่ย
ได้
ไม่เชี่ยว
เป็นตัวถ่วงให้ดีนะ
นี่เนี่ยทำไมไม่ถึงโก ตูมไอ้เหี้ยกลายเป็นโกพัน
เออของ เฮ้ยเธอจะตายจะตาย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 
ฟ้าหลุดฟ้าหลุด ไอ้เหี้ยฟ้าหลุด QT ฟ้าหลุด QC แปลงร่างหุ่นยนต์เร็ว
ตาย
กันดั้มน้อยของค้า
โอ้
ฮีโร่เนเวอร์ได เปิดโล่เปิดโล่ ซาเลียเปิดโล่ซาเลียเปิดโล่โล่หมดโล่หมด แต่ไม่มีอติ มาจีกูป้ามาจีกู โอ้ย
มาเร็ว
หาได้ไงวะกูยังงงอยู่เลย
เพราะกูเปิดเป็นดีว่าไงเพื่อน